สวยมาก Oh my gosh ปกติห้องนี้มีเครื่องคั่วซึ่งเครื่องคั่วนี้เราคั่วกันในนี้หรืออันนี้เราตั้งโชว์
เราคั่วในนี้เลยครับน่าจะเป็นร้านเดียวแหละเพราะว่าเรามีบ่อน้ำแร่ส่วนตัว
บ่อน้ำแร่ส่วนตัวในที่จะคือฮันนี่
honey lemon ปรุงเองด้วย
ปลูกเองอีก
ผึ้งที่ใช้คือใช้น้ำผึ้งป่าจริงๆลูกค้าจะชอบถามเนี้ยมีกาแฟกลิ่นรัมไหมอ๋อไม่ต้องครับใส่รัมเลย
ข้าวหนมคาเฟ่เขาบอกว่าเขาเป็นคาเฟ่แต่ว่าเห็นบอกว่าอาหารอร่อยด้วยนะ ไข่พะโล้สูตรของที่นี่แกงรันจวนเอยต้มข่าไก่เอยอันนี้ก็จะเป็นแกงส้มชะอมกุ้งเนาะแล้วก็จะมีข้าวคลุกกะปิ มีให้ก็ใส่สิ โอ้ดีเมนูยอดฮิต ข้างหลังสวยมากเลยเนาะบรรยากาศที่นี่ ปกติ Coffee Studio พาทัวร์ก่อนนะยังไม่ได้พาดู ว่าข้างในนี้ว่าในบ้านหลังนี้มีอะไรบ้างห้องนี้มีเครื่องคั่วซึ่งเครื่องคั่วนี้เราคั่วกันในนี้หรืออันนี้เราตั้งโชว์
เราคั่วในนี้เลยครับ
จริงปะ
จริงครับว่าอาทิตย์หนึ่งจะคั่วประมาณ 1-2 วัน
เพื่อแบบคนมาแล้วจะได้แบบถ้ามาในวันนี้จะเจอ
ได้ มีครับ
คั่วกาแฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
มีรอบคั่วใช่ครับแล้วก็จะมีพวกเกรสทั้งหลายที่แบบเป็น special ด้านเนี้ยมา
อ๋อเหรอคะ
คั่วด้วยมาร่วมกันด้วย
อ๋อเหรอที่แบบเชี่ยวชาญทางด้านการคั่วในอะไรต่างๆมาด้วยอย่างนี้เนาะห้องนี้ชอบเพราะว่าเนี่ยตอนนี้ช่วงเวลาประมาณ
ใช่ ใช่
11 โมงนะคะยังไม่เที่ยงก็จะมีแดดที่เข้ามานั่งแล้วก็เทควิวออกไปข้างนอกภายใต้บ้านเก่า100 กว่าปีเนาะเราอยู่บนประวัติศาสตร์ของหัวหินในบ้านเก่าตรงนี้เป็นบ้านเก่าจริงๆใกล้กับหาดอยู่ในเมืองอาร์ตเรื่องราวของอาร์ตเกี่ยวกับกาแฟเลยจำเป็นต้องมาที่นี่
ครับ ครับ อ่าฮะขอบคุณมากเลย
ค่ะ นี่เมนูต่างๆคนที่กินกาแฟจริงๆก็จะมีนะอเมริกาโน่คาปูชิโน่เนาะทางเลซี่จันคือ
มันเป็นตัว signature ครับที่เป็น cold brew ไป top honey lemon ที่เราปรุงเองถ้าอันดับหนึ่งจะเป็นอเมริกาโน่ธรรมดาเลย
ระดับ2ล่ะคะ
เอาจริงๆเนี่ยเป็น Greenfield ตอนแรกผมกะจะไม่มีเมนูอื่นยกเว้นกาแฟเลยนะมันมีอยู่ครั้งหนึ่งมีคุณผู้หญิงมาแล้วแบบเขาบอกเขาไม่รู้จะดื่มอะไรดีอ่ะเราก็เลยต้องคิดละว่าเราจะต้องทำอะไรมา
อันนี้น่าจะเป็น feel อิตาเลียนโซดาไหมคะลิ้นจี่ fresh mint มันคือ
คือไม่ใช่อิตาเลียนโซดาเราใช้ลิ้นจี่เนื้อลิ้นจี่มาปั่นกับ
อ๋อเหรอ
fresh mint เลย
จริงสิ
จริงๆครับ
กำลังจะบอกว่าถ้าจะขอชิมแต่ก็รู้สึกกระดาก
ไม่ได้ครับวันนี้ต้องครบทุกเมนูครับ
<laughs> Milk coffee บวกรัมคือ milk coffee บวกรัมคือเหล้าเนี่ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
น่าสนใจนะ
เอาเรื่องครับ
เอาเรื่องเหรอ
อ่า
ช็อกโกแลตเราดีไหม
เป็นเมนูที่ผมทำไว้ให้แบบน้องๆเด็กๆมาไม่รู้จะทานอะไรอะไรเงี้ย
เด็กๆเบาๆ
รสชาติมันก็คือของเด็กดื่มเลยอะครับแต่ก็กลายเป็นว่ามันดันออกเยอะไม่แพ้
แต่มันดีนะมัน
ด้วยนมที่ใช้นมนะครับ
ดีเลยนมกำลังจะบอกพี่ใช้นมอะไรมันคนนี้ถามนะ
ดารูปครับใช้นมดารูปดารูปของเราทำพิเศษมากกว่าคนอื่นก็คือจะมีค่าคอร์สที่สูงขึ้นแต่มันจะ ได้คุณภาพนมที่มันดี
ลองได้อันนี้พูดตรง
ถ้าคุยเรื่องนมแล้ว
เอ้า
คุยเรื่องน้ำต่อ
คุยเรื่องน้ำต่อ
น้ำเราต้องอันนี้ต้องใช้น้ำแร่
น้ำแร่นี่คือแบบอันนี้เป็น secret ของร้านนะที่บอกอยู่ที่เนี่ยน้ำแร่ของประจวบแล้วผมว่าน่าจะเป็นร้านเดียวแหละเพราะว่าเรามีบ่อน้ำแร่ส่วนตัวที่ส่งค่าแร่ธาตุแล้ว
บ่อน้ำแร่ส่วนตัว
ครับ <laughs>
ขนมวันนี้เราก็
ทำเองครับน้องๆในครัวทำ
ทำเองอีกขนมสั่งได้เราเชื่อว่ามาตรฐานต้องดีคือถ้าเราคัดมาขนาดนี้แล้วทำเองอีก
ครับ
อันนี้คือตัวที่เป็นลิ้นจี่
ใช่ครับ
แล้วก็มิ้นท์
เป็นเนื้อลิ้นจี่ปั่น
ทำไมถึงเป็นลิ้นจี่
ต้องเราชิมก่อนแล้วเดี๋ยวอธิบายให้ฟังอีกที ด้วยข้อหนึ่งอะที่ผมเลือกเป็นลิ้นจี่อะเพราะว่าคนไทยเราอะชอบหากาแฟที่มี
ความ
taste note ที่เป็นลิ้นจี่
ลิ้นจี่มันมีอะไรของมันที่พุ่งขึ้นมา
ใช่ มันเป็น stone fruit ที่ชัดเจน
แต่อันนี้ความเก๋ชอบอะไรรู้ไหมชอบไอ้ความมิ้นท์ที่โคตรมิ้นท์จริงๆที่อยู่ตรงก้นที่เหมือนรู้สึกว่ามันบดลงไปใส่อะอันนี้ชอบส่วนตัวชอบแบบนี้คนที่ไม่กินกาแฟแล้วตื่นเป็นไงนี้ต้องลองเมนูนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
อันนี้ Green Field ครับก็
Green Field เลซี่จะคือ honey
honey lemon ปรุงเองแล้วก็ on top ด้วย
ปลูกเองอีก
ใช่ครับอันนี้คือทำเองคือผมทำเองนะครับแล้วก็น้ำผึ้งที่ใช้คือใช้น้ำผึ้งป่าจริงๆจากปางขอนเขาให้น้ำผึ้งดอกกาแฟที่อยู่บนไร่เขาแท้ๆมาทำ
อุ้ย มีความเลมอนที่ดีแล้วก็น้ำผึ้งเป็นส่วนสำคัญอย่างหนึ่งที่ผสมกันแล้วเป็นยังไงก่อน
คือผมดีไซน์มาแบบลูกค้าอยากทานแก้วที่2แต่มันเมื่อเช้าหนักไปแล้วอ่ะผมเลยอยากให้เป็นกาแฟ fresh ก็อีกข้อหนึ่งคือคนไทยเราชอบเมล็ดกาแฟที่เป็นเบอร์บอนชอบความเปรี้ยวของเลมอนก็เลยดีไซน์นี้ออกมา
มันจะเปรี้ยว อันนี้คือ
อันนี้คือโหดสุดลูกค้าจะชอบถามเนี้ยมีกาแฟกลิ่นรัมไหมอ๋อไม่ต้องครับใส่รัมเลย
รำให้สุดแล้วหยุดที่เมาใช้คำนี้
ครับลองดูครับอันนี้ไม่ถึงกับเมา ถ้าผมไม่ได้บอกว่ามีแอลก็ทุกคนก็จะคิดว่าเป็นแค่กาแฟกับมีคาราเมลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้มีความเป็นเหล้าหรืออะไรออกมาให้เรารู้สึกแบบไม่ดีอ่ะ
โอ้ย ไม่รู้ว่ามีเหล้าเลยไม่รู้ว่าเป็นเหล้าเลยมันหอม คาราเมลก็ว่าไปกาแฟก็มันโคตรดีคนที่กินกาแฟอยู่แล้วเป็นปกติสั่งไปเลย
ครับ ขอบคุณมากครับ
อันนี้เป็นคอมเมนต์จาก NOTTO นะซึ่งใครที่อยากจะมาลองด้วยตัวเองเนี่ยมันเรื่องของรสชาติรสสัมผัสของแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วมันเป็นความสนุกในการเดินทางในการชิมในการตื่นมันเป็นวิถีการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งผ่านเม็ดกาแฟผ่าน
อ่าฮะ ครับ แตกต่างกันใช่
process ของการทำกาแฟออกมาหนึ่งแก้วเป็นความปกติที่ไม่ปกติที่นี่เขามีข้างนอก outdoor ด้วยแล้วตัวจะเอาขนมมาไปนั่งกินข้างนอกจะได้ดูว่า
ได้เลย
บรรยากาศมี indoor แบบนี้ outdoor ข้างนอกแบบนั้นชิลๆอะไรเป็นยังไงนะคะ
ครับ วันนี้อากาศดีด้วย
ใช่
ครับ
ดี รสชีสดีหวานน้อยนัวลองดูบราวนี่ไหมชิ้นหนาใหญ่อยู่นะนี่ให้ดูความหนา ช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตดีๆหนึ่งอย่างเอามาทำบราวนี่สั่งได้ไม่ผิดหวังเมนูอื่นเขาอาจจะมีอยู่เรื่อยๆหรือเปล่าไม่รู้นะเพราะเขาทำกันเองพาเดินดูซอยนี้กันนิดนึง เขาบอกจริงๆเขาบอกจะเจอร้านกาแฟอะไรอื่นแล้วเขาเปิดใจเลยบอกว่าร้านกาแฟดีๆในซอยนี้มีถึงแล้วไปถึงชายทะเลเลย สวยมาก Oh my gosh ทะเลสวยมากดูสิ
เดินมาไกลไหมพี่จากร้านเมื่อกี้
10 นาทีมั้ง500 เมตรยังไม่ถึงเลยมั้ง
อ้าวถึงแล้วนะ
เฮ้ยก่อนที่เราจะลงไปเชยชมคาเฟ่และร้านอาหารต่างๆนะคะต้องขอขอบคุณ Hertz Thailand พี่บอสขอบคุณครับ สนใจเช่ารถต่างๆจะมีทั้งคนขับไม่มีคนขับรถเล็กรถใหญ่แบบไหนเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน Hertz Thailand ค่ะ Love you จ้า จ้า ดูบรรยากาศก่อนน่ารักเนาะ ข้าวหนมคาเฟ่เขาบอกว่าเขาเป็นคาเฟ่แต่ว่าเห็นบอกว่าอาหารอร่อยด้วยนะ เดี๋ยวเราหาที่นั่งกันว่านั่งตรงไหนเนาะเพราะว่ามุมสวยๆเยอะเลย เราเลยที่นี่เลยข้าวหนมนะคะ4 เดือนเพิ่งเปิดมาดูซิว่าเดี๋ยวข้าวที่มาที่นี่สั่งคุณจะเป็นอะไรแล้วขนมจะเป็นอะไรนี่เป็น mixed berry ใช่ไหมคะเป็นเหมือนแบบอิตาเลียนโซดา fresh แบบมาทะเลนี่อย่างนี้ เด็ดๆของที่นี่นะคะพิซซ่าคือแป้งมาถึงตบตีกันอะไรก็คือจัดการนวดแป้งอะไรต่างๆคือเป็นสูตรคือใช้คำว่าแบบ the best คำนั้น ไข่พะโล้สูตรของที่นี่แกงรันจวนเอยต้มข่าไก่เอยอันนี้ก็จะเป็นแกงส้มชะอมกุ้งเนาะแล้วก็จะมีข้าวคลุกกะปิอันนี้เนี่ยเป็นแบบเมนูยำข้าวหนมมีซีฟู้ดต่างๆแล้วก็แบบทอดแล้วก็เอามายำอ่ะมาดูมีอะไรบ้างที่เขาใส่นะคะก็จะมีหอยแมงภู่เนาะมีกุ้งมีหมึกมีอะไรแบบยิ่งใหญ่ไพศาลชิมนะ น้ำยำอย่างแซ่บหวานเปรี้ยวครบรสนะคะ อันนี้เนี่ยเขาจะมีการเครื่องพะโล้ผัดแล้วก็มีน้ำจิ้มด้วยนะตักมาทั้งลูกเลยที่เนี่ยเขามีแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดให้ มีให้ก็ใส่สิ โอ้ดี เครื่องอ่ะพอมันผ่านการผัดมาก่อนมันจะหอมขึ้นสำหรับน้ำตัวในไข่พะโล้ชอบอยู่แล้วแต่พอใส่เป็นแบบว่าซีฟู้ดเข้าไปมันทำให้แบบมีความแซ่บเผ็ด แกงรันจวนเนี่ยเขาจะเป็น feeling เหมือนแบบแกงเลียงใส่กะปิอะไรเงี้ยหาทานยากนะมาดูซิว่ากระดูกหมูเป็นยังไง แกงส้มชะอมไข่เมนูยอดฮิตนี่เครื่องข้นน้ำข้น หวานมะขามเปียก หอมละมุนข้น ไม่ห่วงเครื่อง ต้องสั่งข้าวคลุกกะปิหมับเขาให้ นี่นะหนึ่งคำนะ ต้มข่าไก่เมนูยอดฮิตไม่ว่าจะอยู่ที่ภาคไหนก็ต้องสั่งมากินเนาะนี่ หอมกะทิเลือกได้แต่ว่าต้องตัวจะแบบใส่มะนาวไปนิดนึงรสชาติดีรสชาติดีรสชาติดีจริงแต่พิซซ่าคุณอนัทขอเชิญเพราะว่าเป็นเนื้อเป็นซาลามี่เนื้อ ลาเก้าอี้ไหม
อืม
ดีนะ
โอเคนะพี่น็อต
ใช่ไหมเพราะว่าเขาบอกว่าเชฟอะจริงๆแล้วเชฟชำนาญ
อ๋อแต่พี่น็อตไม่กินเนื้อ
ใช่เชฟชำนาญทางด้านอาหารน่าจะเป็นแบบอาหาร feeling แบบยุโรปอะไรพวกนี้
ก็เห็นมีเตาเตออะไร
ใช่ๆเขาบอกว่าเป็นสูตรอิตาเลียนตุรกีแป้งบางอย่างนั้นแป้งบาง
ใหญ่โตอยู่นะ อืมบางเองบางแบบได้เคี้ยวอ่ะมีความนุ่มนวลอยู่บางอย่าง
ก็มีมะกงมะกอกพิซซ่าสตาร์ทที่350เมนูอาหารต่างๆเนี่ยก็ประมาณ100 100กว่าบาทมีปอเปี๊ยะข้าวหนม150บาทสเต็ก300กว่าบาทเอาราคาดีนะคะประมาณนั้นราคาประมาณนี้เยี่ยมยอดอันนี้คือเมนูข้าวร้านก็คือข้าวแล้วก็หนมเดี๋ยวจะมีหนม มาให้ชิม ไม่ได้เป็นซอเบต์นะเขาจะมีความเปรี้ยวหน่อยๆแล้วไอติมดีจริงๆแล้วก็ข้าวเหนียวมูนเนี่ยเขาดีมาก ไอศครีมก็คือดีเนี่ยแล้วก็มีกรุบกริบต่างๆมะม่วงนี่คือหวานหอม พูดเลยดีจริงจริงๆมาเพื่อกินสิ่งนี้ก็ไม่ผิดแล้วมันมีความเปรี้ยวอะ character ของไอศครีมมะม่วงของเขาดีจริงๆนี่ดีแนะนำอันนี้จะเป็นบัวลอยเผือกแล้วก็มีไอศครีมเนี่ยนะเขาบอกว่าไอศครีมเป็น homemade เราก็ต้องชิมไอศครีมเขานะ <laughs> ดีอีกเช่นกัน บัวลอยหนึบหนักเผือก กะทิหอมไม่หวานเกินเป็นขนมไทยบวกกับไอศครีมก็คือแบบมีความไทยผสมกับความฝรั่งลงตัวนะไอศครีมเขาดีด้วยแนะนำเลย ถามหาข้าวเมนูที่โตพูดถึงที่แบบแนะนำนั้นสั่งเลยไม่มีผิดหวังและถามขนมวันนี้ได้ลองแค่2เมนูก็ดีเช่นเดียวกัน มาที่นี่ครบทั้งสองอย่างจริงๆผมว่าตื่น Little Sea Cafe นะคะเป็นคาเฟ่ติดริมทะเลแล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของสยามบีชหัวหินพามาชื่นชมความสวยงามของคาเฟ่นี้ Welcome สยามบีชเข้ามาข้างในนะฮะกาแฟที่นี่เนี่ยเขาก็มีคั่วกลางแล้วก็คั่วอ่อนใช้คำว่าอโรมาชิลๆแต่ว่า NOTTO อยากจะชิมเครื่องดื่มที่มันแบบให้ความแบบ fresh ใสๆสวยๆแล้วก็แบบเค้กกับบรรยากาศอย่างที่เห็นนี่นะคะ Little Sea Homemade นะคะเราทำที่นี่ นี่คือพื้นที่ต่างๆเนาะแล้วก็ในส่วนของ guest สำหรับที่พักก็คือมีโซนที่แยกส่วนรับรองว่านักท่องเที่ยวที่มาคาเฟ่เนี่ยไม่มีกวนพาไปดูทะเลกันแล้วเดี๋ยวเราชิมกันตรงทะเลเลยดีกว่า ข้างหลังสวยมากเลยเนาะบรรยากาศที่นี่ก็ เป็นคาเฟ่ที่ 3 ของหัวหินที่นี่ Little Sea นะคะก็จะได้เห็นทะเลอย่างนี้นี่ขนาดว่าพระอาทิตย์ตกอีกฝั่งนะ Sunset over here is so beautiful เราโตเลือกเมนูที่เป็นแบบว่าเป็น peach lemon tea แล้วก็จะมีตัวนี้เป็น berry lime แล้วก็โซดาก็คือน่าจะมีความแบบ mix berry ต่างๆมีความเปรี้ยวสดชื่นเหมาะกับคอนเทนต์ทะเลอย่างนี้ ตักกินได้เลยนะแล้วเบอร์รี่นี่เป็นเม็ดๆแบบนี่ดูสิ lime ก็คือนี่ไง lime เนาะชาพีชหอมมากพูดเลย โอ้โหดูข้างหลังโหสวยงามสุดๆไม่ต้องกินอะไรแล้วมั้งเรามีเค้กแครอทครีมชีสอยู่ตรงนี้1ช็อกโกแลตชีสเค้กกินขอหนึ่ง ช็อกโกแลตอย่างดีนวลละมุนหวานน้อยจินตนาการความชีสนะกับช็อกโกแลตที่มันมารวมตัวกันอยู่มันคือเยี่ยมยอดหลายคนชอบแครอทเค้กนะเราจะเห็นเลยว่านี่มีแครอทที่แบบเยอะๆสีส้มตรงนี้ หนึ่งคำพอ ใช้คำว่า มันนวลละมุนมันแบบพาสเทลเหมือนกับท้องฟ้าตอนนี้เลยแล้วว่าแครอทกัดไปเป็นชิ้นๆนะคะแล้วก็แบบหวานน้อยดีมากทานคู่กับชาเยี่ยมยอดนะเป็นเมนูที่ match กันสั่งกันได้ดีใครที่มาอยากจะได้กาแฟก็ได้ที่บอกไปสั่งได้เลยแล้วก็บรรยากาศต่างๆของที่นี่ Little Sea นะ สวยมากมันเต็มอิ่มอะไม่รู้จะพูดยังไงอะ คุ้มค่าตื่นมากมากมันจะมีอะไรที่แบบดีไปกว่าการที่เราตื่นมามีพระอาทิตย์ขึ้นสวยๆแล้วก็จบด้วยวันหนึ่งที่มีพระอาทิตย์ตกดินสวยๆแบบนี้เนาะ ได้รับพลังจากธรรมชาติรับพลังจากพระอาทิตย์ว้าวเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นอ่ะก็คือเหมือนบอกให้เราได้ตื่นมาทำสิ่งที่ดีๆในหนึ่งวันให้คุ้มค่าตื่นไงแล้วพอพระอาทิตย์ตกดินก็จะเป็นทางเชื่อมต่อของเราไปสู่ให้เราได้แบบฝันดีแล้วก็เตือนว่าเรากำลังมีอีกหนึ่งวันเป็นวันใหม่แบบวงโคจรของพระอาทิตย์เป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก แม้กระทั่งพระจันทร์เองยังต้องการแสงจากพระอาทิตย์เลย